ไหนโอ้โหคิวจัดไปครับ อย่างนี้ก็ ไม่น่าจะเหลือ เราต้องฆ่าแบบ เนียนที่สุดก็คือ ยิงเข้าไปครับโอ้โหโอ้โหปวดหัวโอ้โหเอื้อ อะไรอะไรเพื่อนสงสัย อะไรอะไรขึ้นเหรอโอ้โหบวกไปดิ อะไรอ่ะ จัดกันหน่อยประจัดกันหน่อยเอาแล้วตอนนี้ก็เริ่มสร้างสถานการณ์นะฮะ เริ่มจะบวกกันแล้วนะฮะ อะไรเนี่ย โอเคไอ้พวกนี้ไม่สนยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยหัวหน้ามันจะตายอยู่เนี่ย เอ้ยเอ้ยมันเห็นมันเห็นเฮ้ยอย่าให้เห็นเห็น โอ้โห ตายแบบง่ายๆไปเลยฮะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมีของอะไรให้กินมีของอะไรให้รู้ไหมเนี่ย ได้ตังได้ตังมาสิบสามบาทเฮ้ยได้ยา ได้ยาทำให้คลั่งนะฮะได้กระสุนทำให้คลั่งมาหนึ่งดอก โอ้โห ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราต้องไปจัดการลูกจอกนะฮะ ลูกจอกอื่นอีกลูกจอกอื่นอีกไอ้นี่ยืนงงก็โดนอะไรอะไรเพื่อนโดนฆ่าอยู่นะ อะไร อะไรโอ้โห โอ้โหเคาน์เตอร์ดิเอาไปดิไหนเคาน์เตอร์ดิ จับไปดิ ไหน มาดิ มาอีกทีเคาน์เตอร์จะเขาโอ้โหโอ้โห โอ้โหเคาน์เตอร์ไปสิ วัน ไม่เหลือไม่เหลือ อะไรหันหลังเหรอเฮ้ยหันหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป่านกหวีดเรียกหน่อยเป่าผิวปากเรียกหน่อยมานี่มานี่ มานี่มานี่ มานี่มานี่โอ้โห เอามีดไปกินแล้วฮะสองตัวนี้อะไรยืนมึนเหรอ มึนเหรอครับแพ็คคู่สิครับแพ็คคู่ อะไรอีกมีไหมมีอีกไหมโอ้เมื่อกี้ สู้ท่ามกลางสายฝนเลยนะฮะ แม้ตัวละครเราจะคุมคุมผ้าคุม คุมผ้าบนหัวเองนะถ้าเข้าไปเขตศัตรูเพื่อไม่ให้ศัตรูเห็นหน้านะ เราเป็นเยี่ยง assassin นะ assassin คือต้อง ซุ่มไปบวกนะฮะเราต้องทำอย่างรวดเร็ว เมื่อสักครู่นี้ผมก็ จัดโหดไปหน่อยบวก อะไรสงสัยเหรอสงสัยก็เข้ามาในพุ่มนายซะ อยากเห็นใช่ไหมไหนมีมีเลย มีพกอะไรบ้าง ฮะ สามสิบสี่บาท เพื่ออะไร ไม่เข้าใจเพื่ออะไร โอ้โอมีโจทย์อยู่โอ้ สี่ตัวเลยอ่ะโอ้ สี่ตัวใช่ไหม เราเน้นบู๊กับเน้นบวก ไอ้สองคนนี้ไม่น่ารอดไอ้สองตัวนี้เอาเอาเอาผิดพลาดทางเทคนิคเพื่อ อะไร อะไรโอ้ โหโดนแล้วโดนแล้วโอ้โห เฮ้ยเคาน์เตอร์หน่อย เคาน์เตอร์ เอ้าโอ้โห โอ้โหมันอะไรขนาดนี้อ๋อมีหลบด้วยหลบด้วย อะไรอะไร โหแล้วเหรอโหแล้วเหรอ อะไรล้มทำไมล้มก็โดนสิครับ มีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม เฮ้ยอะไรอ่ะอีกัวน่าอีกัวน่าเหรอ อีน่ากลัว เอาทำอะไรได้บ้างเนี่ย คาบลูกดอกเหรออ๋อลูกดอก ตอนนี้ลูกดอกเราก็มีอยู่ สิบ กับเก้าเคไม่ซีเรียสอันนี้เราต้อง หมดแล้วมั้งเนี่ย หมดแล้วนะฮะสำหรับเกมนี้เนี่ย มันสำหรับเครื่อง Playstation โฟร์ มันมีมันมีฟีเจอร์ใหม่ของสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็คือจะมี ฟังก์ชันเป็นแอปนะฮะแอปเอาไว้โหลดอันนี้ผมขอ แนะนำนิดนึงนะฮะ ผมก็เพิ่งเล่นได้เมื่อวานนี้ แอปที่เขาใช้ก็คือโหลดตาม App Store ที่ผมใช้ผมใช้เล่นกับตัว iPad นะฮะ มันจะเป็นชื่อแอปว่า เอ ซี Four Black Flag นะครับมันจะเป็นสีเขียวโลโก้ของ Assassin นะฮะ ท่านก็ไปโหลดมาได้ถ้าเล่นคู่กับ Playstation โฟร์ เนี่ย มันก็จะ Connect โดย Playstation โฟร์ เนี่ย เราสามารถ sync map map แล้วก็ พวกเพลงเพลงของที่เราไปเก็บตาม map ต่างๆ ที่เป็นเพลงตัวคล้ายๆตัวมันบินหนีอะฮะเวลาร้องบนเรือ เราก็สามารถมานั่งฟังได้โดยใช้แอปผ่านแอปตัวนี้ แล้วก็มันจะมีเนื้อร้องเพลงให้ด้วย นะฮะ แล้วก็ในในส่วนของ แอปตัวนั้นนะฮะมันจะมีอ่า map บอกว่าเราอยู่จุดไหนมันจะ sync กับเราแบบ real time เลยนะครับ sync แบบ real time นะครับก็คือ อ่าว่าเราอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็จะปรับ ชี้หันหัวลูกศรเหมือนเราเปิดเปิด map ในอ่าในนี้เลยนะฮะเนี่ยที่เราเห็นอยู่ในหน้าจอนะฮะ ก็คือเวลาหัวลูกศรเราหันไปทางไหนก็จะเห็นหมด มีเรือศัตรู อ่า quest อยู่ตรงไหนมันก็จะโชว์หมดเลยนะฮะเหมือนกับว่าเราดูแผนที่อยู่ตลอดเวลา ตัวนี้ก็ เขียนแอปมาก็โอเคนะฮะก็ช่วยอำนวยความสะดวกใน ระดับหนึ่งนะฮะ ก็ก็เจ๋งดีครับผมว่ามันเป็น มันก็เจ๋งดีแต่ผมยัง มันมีของอีกเกมหนึ่งก็คือจะเป็น Battlefield ผมก็ยังไม่ลองเหมือนกันว่ามันใช้ work ยังไงผมก็ลองแล้วแต่ยังไม่ได้เลย แต่สำหรับ Assassin เนี่ยผม ลองเมื่อวานนี้พอดีลองกด ไปกดมาโหลดแอปมาแล้วก็ <coughs> มันก็ sync ได้พอดี ก็เลยโอเคเจ๋งดีฮะผมว่าเจ๋งดี มันก็ช่วยหลายส่วนมันไม่ใช่แค่เนื้อเพลง มันมีทั้งประวัติที่เราเก็บได้อะไรเงี้ยพวก ตอนนี้เรามีสินค้าอยู่ในในเรือเท่าไหร่เช่นตอนนี้เรามีในเรือเนี่ย ไปปล้นมี ขอนไม้เท่าไหร่มีน้ำตาลเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็จะบอกในนั้นได้เหมือนกัน ก็เหมือนกับว่าเราเล่นไปด้วยแหละ โดยมีแผนที่แมปใหญ่ๆ อยู่ที่ตัวก็คือในพวก iPad iPhone iPhone ไม่แน่ใจว่ามันจะเล็กจอเล็กไปหรือเปล่ามันจะเห็นชัดหรือเปล่าแต่เวลาเล่นเนี่ย เราต้องต่อ กับ กับ wireless ก็คือจะมี wireless อยู่ภายในครับเป็นเป็นเป็นวงแลนข้างใน ก็จะต่อได้ก็คือว่ามันจะ connect ให้ auto เลยเวลาเปิดแอป เวลา connect ครั้งแรกเนี่ยมันจะถามก่อนว่าเราจะ ยอมรับหรือเปล่าว่าจะให้แอปตัวเนี้ย ทำงาน ก็คือทำงานกับกับตัว Assassin เราเนี่ย เราก็ตอบตกลงได้เลยก็จะมีให้เลือกยอมรับไม่ยอมรับแล้วก็ยอมรับตลอดก็คือเวลาเราเปิดแอปตัวนั้นอีกครั้งเนี่ยแล้วก็จะ ไม่ถามอีกก็คือจะ connect ให้ไปเลย นี่เดี๋ยวผมถ้าเกิดว่ามีรูปยังไงเดี๋ยวผมจะลงมาให้ดูนะพอดี ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปพร้อมกับตอนเล่นนะ ตอนเล่นก็ต้องใช้ตัววงแลนเดียวกับ Playstation Four นะครับ Playstation Four อยู่ที่ ใช้เราเตอร์ตัวตัวตัว A เราใช้ iPad เนี่ยก็ต้องใช้เป็นตัว A เหมือนกันนะครับมันก็จะ sync ด้วยกันแล้วก็ สำหรับเวลาเล่นเนี่ยเราก็จะ sync กับ Uplay ของ ค่ายที่เขาเขียน ที่เขาสนับสนุนของตัว เกม Assassin นะฮะก็ sync ได้ก็คือ sync sync ด้วยก็คือจะใช้ควบคู่กันไปถ้าใครยังไม่มีก็สมัครได้ครับไม่ยาก สมัครสำหรับตัวตัวตัว Uplay นะฮะ Account ตัวนั้น ไม่ยากครับไม่ยากอันนี้ก็ เออเป็นช่วยอำนวยความสะดวกได้เยอะครับแต่ถ้าใครไม่แน่ใจว่า Android น่าจะมีนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่ามัน เอ่อจะใช้เหมือนไอ้พวก iPad iPhone หรือเปล่า สำหรับเรือเรือแจ็ค แจ็คแจ็คดอป่ะถ้าผมจำไม่ผิดแจ็คดอมั้งฮะ ก็ผมก็อัปเกรดไปตอนนี้เกาะก็เกือบเต็มแล้วฮะเหลือสองขีด ก็ต้องใช้ไม้หรือว่าอะไรเยอะพอสมควรก็เดี๋ยวต้องไปบวก อ่าไปบวกกับพวกโจรสลัด หรือไม่ก็เรือพวกคนส่งสินค้าสำหรับการการอ่า Assassin ภาคนี้เนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นหลักๆก็คือเกี่ยวกับเรือ นะฮะเกี่ยวกับการใช้เรือ เป็นหลักๆเลยเพราะว่าในในภาคนี้เราต้องใช้ในการเดินทางเยอะมาก ส่วนในแผนที่ด้านซ้ายมือจะเป็นลูกศรชี้เขียวเห็นไหมฮะจะเป็นเส้นเล็กๆอันนั้นจะเป็นทิศทางลมนะครับ นี่ผมก็ ไปศึกษาเพิ่งเจอ เป็นก็เป็นทิศทางลมนี่เองก็เลย เอ่อมันก็จะบอกว่าลมเนี่ยหันไปทางไหนหันหันหน้าเรือไปตามลมเนี่ยมันก็จะ อ่าจะเร็วจะช่วยเรือเรือไปให้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยฮะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไป ปล้นเรือนิดนึงนะฮะไม่แน่ใจว่าตอนนี้ไปบันทึกไปกี่นาทีแล้ว ครบหรือยังก็ไม่แน่ใจนะฮะก็เดี๋ยว ถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะเจอกัน part หน้านะฮะ part หน้าน่าจะ เอ่อจะยาวๆยาวๆไปเลยก็ ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะที่ทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ ก็ก็ ถ้ามีติดขัดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมโอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมขอ ไปบวกกับเรือชุดนี้แล้วเดี๋ยวเรามาแคสกันใหม่